นี่โล แน่ งามครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี เหยื่อตกปลาเชียงรายฟิชชิ่งนะครับวันนี้นะเว็บก็มา ออกสายเหมานะครับหนึ่งวันนะครับวันนี้วันอาทิตย์ที่แปดนะครับ มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่บ่อตกปลาแม่แม่ไรฟาแม่ไรวันฟาร์มนะครับที่อำเภอพานนะครับ ก็ ออกจากป่ามานะครับออกจากสายธรรมชาตินะครับเข้าสายเหมานะครับวันนี้ ก็มาติดตามดูนะครับอ่านะครับนาเว็บแล้วก็ นะนะวันนี้มากันหลายท่านนะครับกับเเหยื่อฟิชชิ่งนะครับนะส่วนนี้เหยื่อที่ใช้ในสายเหมาก็จะมี เก้าเก้าห้าหนึ่งเทอร์โบแล้วก็ จุดหนึ่งนะครับ เหมารถตับนะครับ นี่ครับมาลุยกันนะครับวันนี้นะครับ ว่าจะได้มีแต้มฝากนะนะหรือเปล่านะครับ วันนี้เรามาเยือนอำเภอพานนะครับ คนพานใจดีนะครับมีซาเลี้ยงนะครับมันแรงก็เป็นว่า <laughs> ยาวไว้เลยนะครับ ฝังยาวแล้วละ หนึ่งนาทีครับเทอร์โบครับ
เทคนิคในการตั้งตกในวันนี้นะครับนาเว็บจะตั้งตกแบบไร้สาร balance แตะนะครับ เกี่ยวชิ้นกลูเตนแล้วก็หุ้มด้วยเหยื่อหลักนะครับ หรือปั้นเม็ดนะครับแล้วก็หุ้มด้วยเหยื่อหลักนะครับมีสองแบบนะครับ สำหรับอาการทุ่นนะครับก็ต้องรอให้ปลาลากจมเลยนะครับ แน่นอนเลยนะครับ หรือโอเวอร์นะครับทุ่นโอเวอร์นะครับสับได้เลยนะครับ อ้าวครับไปลุยกันเลยครับ
นี่โลมา อืม บุปะม่วงมาละ ไปว่างอย่างมาฮะข้าวลำไยเบอร์นี่มันกะ กำลังม่วนให้มาคุยเดี๋ยว ไปมาตั้งนี้นะไม่แซ่ได้อยู่เนี่ย เดี๋ยวต้องปุ่นเบิ้ลคือป่าตัวนะเตียวปุ่นนะเตียวสองรอบเพิ่งสองตัวอ่ะ โอ้นี่มาเตียวมันหาย ฮะ เออป่าเป็นโลกนะพี่น้องเฮ้ย อ่าเพื่อนโอ้โหเก้าเก้าห้าหนึ่งเทอร์โบเท่านั้นครับทับทิม โฆษณาให้หน่อย เดี๋ยวไปซื้อในร้านแบงกันเลย ทับทิมมันเลี้ยงเทอร์โบอยู่แล้วเขา ได้นี่คุยนี่นะไม่ได้แปลงนั่งอย่างตังยัก แน่มาหันแน่โอ้ ล้อมันไหลก็ในตัว มันไม่สน คุณน้องชายที่แบ่งปันให้นะครับ โอ้ ผมจะอยู่เบอร์เสียสักทีว่าเออเอาไปได้นะแล้วน้องอยู่เบอร์เช้าอ่ะ คืออะไรถามน้องก็ถาม แล้วจะให้อย่างมาพอแล้วมันห่านหูตื้นนะ ผมจะนัดกัน อืม อืม สี่แล้วครับ พอดูนะครับเนี่ยเอามานะเอาเลยนี่วะ
เอาละ รักจอมเลยพอทุนเยอะ
พอทุนอย่างเดียว
จอมได้ว่าจะได้แล้ว
เบ็ดปัดแข่งกันเลยก่อน ต้องมาเดี๋ยวเดี๋ยวป่ากำลังอยู่นี่ยังอยู่รักเนี่ย เนี่ยกี่ตัวพวกฝูงมัน
เมากับเมาเมาอย่าตื่นแล้วเนี่ย
เออ หมดครบไปอีกนะต้องงามครบตีนะตื่นใจครับ ไอ้ดังก็เสือเถอะมันเมินไปไหนก็โดนอ่ะ มีคนพอทุนให้สบายใจ วัดว่าไว้เนาะ ต้องซองจำแล้วครับแบบนี้ อ่อนเต็มเต็มแล้วครับตอนเนี้ย
ลำไยมันไปหมดโจทย์เลย
เออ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  ยอมยัง เดินแล้วนะ
ไหลอยู่ไหลอยู่
เดินแล้วไอ้มันปวดจะหยอกแล้วกันตัวหมดพ่อหมดเลย
โอ้ตามโอ้ตามพิษเลย
หรือสายยังมาละเราเราเกาหลีอ่ะหรือสายยังอ่ะ จนขึ้นเนาะ
มันลาเข้าไปใน
เข้าหลุมมันก็หา
เดี๋ยวเป็นไหล แม่งอ่ะไม่คน ไปไหน
<laughs> มาม่วนนะแย่งกันม่วนกะ ที่แล้วมันมาได้ยกหลุมหกสามก็เอเนาะ มันไหลนี่มีแล้วไง หน้าเลย ดึงไปหกสาม เห็นมันวางยาไว้ไง แล้วมันจุ่งขึ้นมาหัว เงิน นี่เป็นเงินเลย ยกลงลง ไว้เอาได้สามสิบวันให้เขามานั่งเลย เฮ้ยได้สามสี่ตัวอยู่ รถตับผสมรถตับอ่ะ ยัง ยังยังเอายังเอายัง ตันแน่บัดตันแน่ เบา ต้น ต้นนี้นะเทอร์โบ ต้น ผมไม่ได้ใจของหน้ามือ เอามาเก่งกับพระ คนมันยังกินได้ป้อนมันอ่ะ อยู่นะแขกใจยูโรแปดสิบนะเดี๋ยวง่ายๆขายไปไหนหมดแล้ว แหงกับได้มาโดนมา มาเก่งตัวดีกับได้มาเฮ้ย ตัวเฮ้ย
ตอนนี้จับจุดได้นะครับ ก็สับไปเรื่อยๆนะครับเก็บแต้มไปเรื่อยๆนะครับ นะฮะ จับจุดได้ว่ากินยังไงนะครับแล้วอยู่ตรงไหนนะครับ ก็ถมเหยื่อตรงนั้นนะครับ เอาไปปั้นเม็ดนะครับหุ้มใย นะครับ แล้วก็หุ้มเหยื่อหลักอีกชั้นหนึ่งนะครับ รอให้เขา ดูด นะครับ ตัวปั้นเม็ดด้านในนะครับหรือ ปั้นเม็ดเราจะเป็นเม็ด นวดนิ่มก็ได้หรือว่าเป็นเม็ดจากกูเตนก็ได้นะครับ
ตัวใหญ่ตัวนี้ ลุกนะ โอ้ยซก โอ้ยซกครับ โอ้เรายี่สกครับเดี๋ยวนี้ก็ไอ้นั่นหน่อยดึงครับ ยี่สกครับเพื่อน อืมมา ดอกแต่หน่อยเนาะนี่เนาะ เอาเลยไอ้เอาเลยเดี๋ยวมันนี่ ลาบกระป้อลาบกระป้อขอบคุณครับ โอ้โหไข่เต็มท้อง ที่ซกกินแตกบึ้งบึ้งไงกะ แต่ไข่บึ้งบึ้งล่ะ เอ้าอีกศพครับเพื่อนโอ้โหนะ สวยงามครับ
ช่วงบ่ายอากาศค่อนข้างร้อนนะครับปลาก็หลบเข้าไปที่จุดที่ลึกๆนะครับ ก็โอเคครับมาสรุปงานกันนะครับ
ครับที่บ่อแม่ไรวรรณฟาร์มที่อำเภอพานจังหวัดเชียงรายครับ กับผลงาน เก้าเก้าห้าหนึ่งเทอร์โบแล้วก็รถตับนะครับ นะครับมาดูผลงานกันครับ พอได้ครับวันนี้ เป็นปลาทับทิมนะเพื่อนนะแล้วก็มีปลานิล ไซโบ้นะครับ สองสามตัว นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ นะครับ เหยื่อตกปลาเชียงรายฟิชชิ่งนะครับ เก้าเก้าห้าหนึ่งเทอร์โบแล้วก็สูตรบ่อเหมาสูตรหนึ่งรสตับนะครับ สายเหมาห้ามพลาดครับ
ครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้นะเว็บขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไป แล้วพบกันใน อี พี สายเหมา สายต่อไปนะครับสวัสดีครับ